ส่งกำลังใจแต้วณฐพรแอดมิทโรงพยาบาล ป่วยอหิวาตกโรคทำเอาหลายคนเป็นห่วงไม่น้อย หลังมีข่าวนางเอกดัง แต้วณฐพร ป่วยหนักเข้าโรงพยาบาล แต่สปิริตแรง ถอดสายน้ำเกลือมาถ่ายละคร ก่อนกลับไปแอดมิทต่อทำเอาแฟนๆที่รู้ข่าว ต่างส่งกำลังใจให้เพียบ โดยทางด้านหวานใจอย่างไฮโซไนประไนพรประภา ก็มาดูแลแต้วณฐพร ติดขอบเตียงที่โรงพยาบาลไม่ห่างเช่นกัน ล่าสุดทางด้านผู้จัดการส่วนตัว ได้มีการออกมาเปิดเผยว่า แต้วป่วยด้วยอาการท้องร่วง ร่างกายขาดน้ำทำให้หมดแรงอาเจียน จึงนำส่งโรงพยาบาล ปรากฏแพทย์ระบุว่าเป็นอหิวาตกโรคซึ่งอาการไม่น่าห่วง เพราะอยู่ในมือคุณหมอแล้ว ตอนนี้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว รวมๆอยู่โรงพยาบาล 4 วัน เข้าๆออกๆ เพราะต้องเร่งถ่ายละคร เนื่องจากต้องรีบปิดกล้อง และในวันพฤหัสบดีนี้ เตรียมมาถ่ายทำละครต่อเช่นเดิม ทีมงานก็ขอให้คุณแต้วหายไวๆนะคะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ